Hi สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะครับมิคกี้เสียรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมครับคิวเคลือบแก้วนะครับสำหรับรถปีใหม่ล่าสุดเลยสำหรับ Honda CR-V นะครับคันนี้ Honda CR-V นะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่คุ้นตา เพราะว่าทรงของเขาเนี่ยเป็นทรงที่โฉบเฉี่ยวใหม่ดุดัน สปอร์ตรวมทุกอย่างอยู่ในโมเดลเดียวเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของคันนี้นะครับทำอะไรบ้างนะครับ แน่นอนครับในส่วนของที่ร้านเนี่ยเคลือบแก้วมาเป็นหลักอยู่แล้วลูกค้าเลือกที่จะเคลือบแก้วที่ตัวผิวสีจริงก่อน แล้วก็ยังมีส่วนที่มีความเสี่ยงจะติดฟิล์มใสกันรอยนะครับ ก็ในส่วนของคันนี้นะครับมีทั้งภายใน แล้วก็มีโลโก้ด้านหน้าเนี่ยตัวเนี้ยติดฟิล์มใสกันรอยแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของเสา A เสา B เสา C เสาเนี่ยพวกเนี้ยไอ้ jet black ทั้งหลายนะฮะเนี่ย10ชิ้นนะครับ ตรงนี้ติดฟิล์มใสกันรอยเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ในเบ้ามือจับเห็นไหม คันนี้ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ในส่วนของข้างในข้างในติดฟิล์มกันรอยเฉพาะส่วนที่เป็น jet black หมดเรียบร้อยแล้ว จะบอกว่า ชิ้นส่วนค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะก็จะมีในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็มีข้างหน้าตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งจะบอกได้เลยว่า คุ้มมากๆนะครับ กับการติดฟิล์มใสกันรอยภายในสำหรับรถ Honda นะครับ คือ Honda เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Civic หรือ CRV เนี่ย ถ้าส่วนไหนที่เป็นสีดำตรงนี้จะเป็นรอยง่ายมากๆ เพราะมันเป็นพลาสติก รวมถึงตรงนี้ด้วยเนี่ยพวกเนี้ยในพวก jet black พวกเนี้ยมันจะเป็นรอยค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะนั้นนะครับถ้าไม่อยากให้เป็นรอยติดฟิล์มใสซะที่จริงส่วนเนี้ยก็มีความเสี่ยงเหมือนกันแต่ว่า มันสูงแล้วไม่แล้วแต่ลูกค้าบางคนก็ติดบางคนก็ไม่ติดนะครับสำหรับคันนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของรถมากๆครับ เดินทางมาไกลนะจังหวัดนนทบุรีสำหรับ Honda CR-V เนี่ยจะบอกว่าเป็นรถที่ ดูอมตะออกมาหลาย gen คนยังชื่นชอบและนิยมอยู่เสมอนะครับ ใครที่อยากจะดูแลเขานะครับ แล้วก็ปกป้องเขานะครับ ก็เลือกบริการไม่ว่าจะเป็นเคลือบแก้ว ติดฟิล์มใสกันรอยเอาที่ลูกค้าสะดวกอย่างไหนก็ดีนะครับ ช่วยให้การทำความสะอาดหรือร้าน car care detailing อย่างผมเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นทำที่ไหนก็ตาม มาล้างรถผมก็ง่ายขึ้น มาดูแลรักษาผมก็ง่ายขึ้นนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วย ใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วอย่างนี้นะครับ Honda CR-V ตัวนี้เป็นตัว RS ด้วย eHEV ด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณมาก ๆ ครับ ใครสนใจทำการเคลือบแก้ว สวัสดี